ทำดีๆ
ตอนเช้าน้ำมันลงแล้ว
สวัสดีค่ะ อันนี้ตอนเช้าแล้วใช่ไหมคะ น้ำลงแล้วทุกคน พอน้ำลงก็จะเห็นหินนะคะ โขดหินแบบนี้เลย องุ่นพาไปเดินตรงไหนเอ่ย ไหนเดินเล่นตรงนู้นไหม อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ ที่เราพัก องุ่นมาแล้ว องุ่นระวังนะคะ มีหอยเปล่า มีหอยเปล่า โอ้ ไปดูจิมีอะไรบ้าง เดินลงไปในโขดหินได้แต่ต้องระวังดู ค่ะทุกคนเดินไปกับองุ่น นี้ข้างล่างก็จะเป็น
โอ้ยปูปู
โอ้ยมีปูด้วย โอ้ บรรยากาศดีค่ะ ไม่ร้อนมากเนาะองุ่นเนาะ พอดี ไม่ร้อนไม่หนาว
แม่มาตรงนี้หน่อย
ไหน เจอปูเหรอคะ
ยังไงปูมันลงเลยไปแล้ว
เดินมาเรื่อยๆลูก
มันไม่ใช่ปูมันคือแมลงสาบทะเล
กลางคืนน่ะ เราไม่เห็นหิน เพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะองุ่นเนาะ กลางวันก็
วิบ่อน้ำจิ๋ว
เอ้ย กลางวันน้ำลง
รอด้วย
ไหนลอง ข้างหลังเป็นไรคะองุ่น
โรงแรม
ทำไมองุ่นตื่นเช้าอะคะ
จะออกมาฟิตเนส
ออกมาฟิตเนสแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
จะมาทะเล
อ๋อ แต่ฟิตเนสคือต้องมีเทรนเนอร์ อุปกรณ์เยอะใช่ไหมคะ อ๋อ มีเรือ นู่นเลยทุกคนวิวพัทยา ซูม ซูม เห็นไหม ภาพสั่น
ว้าว
นี่ก็จะเป็นบีช อันนี้ก็คือองุ่นมาเดินตอนเช้าริมทะเลใช่ไหมคะ องุ่นมัวแต่หาหอย ดูปู
มันไม่มีปูจิ๋ว
ให้องุ่นชวนเพื่อน
เฮ้ยปูจิ๋ว แม่ปูจิ๋ว
ๆไหน
มันจิ๋วมากเลย
อ๋อ โอเค องุ่นชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยเร็ว
จิ๋วกว่านิ้วก้อยหนูอีก
องุ่นชวนเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาหน่อย ชวนหลังนี่แม่ถ่าย background พัทยาให้
เย
เร็วก่อนปิดคลิป
้
อยู่ตรงนั้นแหละ ชวนเลย
อย่าลืมมาเที่ยวที่พัทยากันเยอะๆนะคะ
มีหมูเด้งไหม ช่วงนี้หมูเด้งกำลังเยอะใช่ไหมลูก คนมาดูหมูเด้งเยอะนะคะ ช่วงนี้ แล้วหุ่นเคยเจอหมูเด้งยัง
ไม่
ยังไม่เคย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
มองกล้องด้วยสิคะ
อย่าลืมกดไลค์
ทำดีๆ ทำดีๆ
กดแชร์ กด Subscribe
ทำดีๆ
ให้
มัวเล่นนะคะ บ๊ายบาย